เผอิญผ่านมาเห็นแล้วอดใจไม่ได้จะถ่ายคลิปวิดีโอให้เกษตรกรดูกันนะ นี่พี่น้องเกษตรกรดูนะอันนี้ ใบพริกเนี่ยมันเป็นไวรัส ด่างเหลืองอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยแหละมันเกิดจากพวกเพลี้ยไฟลายแดงมาดูดน้ำเลี้ยงแล้วปล่อยเชื้อเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยง ทำให้เกิดอาการอย่างนี้เลย ใบหงิกงอด่างเหลืองเนี่ย อาการอย่างนี้ ต้องเอาตี๋ใหญ่ตัวไวรัสตัวนี้ไปแก้ไขนะ นี่ เอาไปฉีดพ่นตามวิธีที่ผมบอกใช้อัตราส่วนสักสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ฉีดวันเว้นวันสักสามรอบเดี๋ยวอาการที่เป็นอย่างเงี้ย ใบหงิกงอจะคลายใบใบแตกใหม่ก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม นะ ถ้าเราปล่อยเอาไว้เราไม่แก้ไขแล้วมันออกเม็ดมาก็ ดอกก็ร่วง เม็ดก็หงิกหงิกงองอนะเอาตัวนี้ไปใช้ เนี่ยตี๋ใหญ่ตัวนี้ รู้เรื่อง